การเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้นักเรียนไม่สามารถทำการทดลองได้ด้วยตนเองที่บ้าน การศึกษาความสามารถในการดูดกลืนแสงของสารสีชนิดต่างๆ จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ ซึ่งชุดอุปกรณ์ที่สสวทมีนั้น มีขนาดใหญ่ไม่เหมาะแก่การพกพา แล้วจะทำอย่างไรดีคะ ให้นักเรียนได้ศึกษาเรื่องนี้เองที่บ้านเราขอเสนอทางเลือกใหม่ ชุดการเรียนรู้เชิงแสงแบบพกพาสำหรับโฮมสคูล ซึ่งนวัตกรรมนี้พัฒนามาจากชุดอุปกรณ์ของสสวท โดยประดิษฐ์ขึ้นให้สามารถพกพาได้ง่าย มีราคาประหยัด ขนส่งถึงบ้านของนักเรียน นักเรียนสามารถติดตั้งอุปกรณ์และทำการทดลอง หาค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายได้ด้วยตนเอง ต่างจากชุดอุปกรณ์ของสสวท ที่ศึกษาได้เพียงแถบสเปกตรัม ติดตั้งชุดอุปกรณ์เพื่อทำการทดลอง
สารละลายที่ใช้เป็นสารละลายสีเขียว เมื่อแสงสีขาวส่องผ่านสารละลายสีเขียวจะดูดกลืนแสงสีน้ำเงินและแสงสีแดง เราจะทำการวัดปริมาณแสงที่เหลือจากการดูดกลืนของสารละลายสีเขียวค่ะ ในการทดลองเราจะทำการทดลองทั้งหมดสองครั้ง ครั้งแรกเราจะใช้น้ำกลั่นเป็นสารละลายมาตรฐาน ซึ่งในสมการจะแทนด้วย V solvent ทำการทดลองโดยให้เราหมุนแขนไปยังแสงสีน้ำเงิน ซึ่งมีค่ามุมอยู่ที่ สามสิบ องศา อ่านค่าที่วัดได้ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนปริมาณแสงเป็นปริมาณกระแสไฟฟ้า แสดงผลบนหน้าจอดิจิตอลมัลติมิเตอร์ หลังจากนั้นให้เราหมุนแขนไปยังแสงสีแดง ซึ่งมีค่ามุมอยู่ที่ สี่สิบ องศา อ่านค่าที่วัดได้ ทำการทดลองครั้งที่สอง โดยให้เราเปลี่ยนจากสารละลายมาตรฐานเป็นสารละลายตัวอย่าง ซึ่งในสมการจะแทนด้วย V sample ทำการทดลองเช่นเดียวกัน
นำค่าที่วัดได้มาเข้าสู่สมการ A เท่ากับลบล็อก V sample หาร V solvent เท่านี้ก็จะได้ค่าการดูดกลืนแสงในช่วงแสงสีแดงและช่วงแสงสีน้ำเงินของสารละลายสีเขียวแล้วค่ะ อุปกรณ์วัดเชิงแสงนี้สามารถวัดค่าการดูดกลืนแสงได้ใกล้เคียงกับเครื่อง ยู วี Visible Spectrophotometer มาตรฐาน ชุดการเรียนรู้เชิงแสงแบบพกพาสำหรับโฮมสคูลมีประโยชน์กับการเรียนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ลดปัญหาที่เกิดจากการเรียนออนไลน์ ทดแทนชุดการเรียนรู้เรื่องโลหะวัตถุของสสวท ให้อิสระทางการเรียนรู้ โดยมีคะแนนความพึงพอใจต่อชุดการเรียนรู้ในระดับสูง นวัตกรรมชิ้นนี้มีกลุ่มเป้าหมายคือ ครูและนักเรียนในโรงเรียนทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงผู้ที่สนใจศึกษาเรื่องนี้ค่ะ